สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขนครับ ต้อนรับหับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับรออกุณะกุไดครับพี่น้องครับมาแดงบ่ กูอีก เป็ดกุ้มแล้วนะ นะครับเขาจะแกะเปลือกพี่น้องนะครับ สิเอาด้วงพี่น้องนะครับอันนี้ นะครับด้วงหรือภาษาบ่าวมืดเอิ้นว่า กูนพี่น้อง นะครับ เอิ้นว่า ภาษาบ่าวมืดนะครับ เอิ้นว่า กูนพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง แกะเบิ่งซะก่อน นี่พี่น้องตัวบางใหญ่นะครับ ตัวอ่อนๆนะครับนี่ ตัวบางใหญ่เลยพี่น้องนี่ได้สองตัว <laughs> นี่พี่น้องโตบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวสิไปแกะอีกพี่น้องนะครับ <laughs> พาดพี่น้องนะครับ นี่
ไหน
นะครับ
อุ้ยตกใจ
แน่ตัวอ่อนๆเลย
นะมึง
นะครับ มันกันเลยพี่น้องนะครับนะครับ เอาไปคั่วนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่โอ้ ดวงบักใหญ่พี่น้อง
เก็บดวงน้ำกันพี่น้อง
นะครับเดี๋ยวมันสิเอาไปคั่วครับผม
เอ๊ะมีดวงเสย เอาใส่ตัวหนึ่งเลย
นะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นากับบ่าวมืดคือเก่าครับผม ตามสไตล์คือเก่าเนาะครับเนาะ
สิแกะเบิ่งอีกพี่น้องว่ามีบ่ โอ้ บ่ได้เอาไม้มา
นะครับ แกะเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับ มีบ่ สิมีบ่นี่
มีบ่ มีบ่
มีบ่พี่น้อง
จวด โอ้ ยังน้อย
นี่บ่เห็น แหม ตัวน้อยพี่น้องนะครับ
โอ้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย
มันอยู่กับต้นงิ้วพี่น้องนะครับ ต้นงิ้วนะครับ ตัดประมาณ 3-4 เดือนเลยแหละพี่น้องนะครับ
นะครับ เฮาเห็นแม่แล้วพี่น้อง เห็นแม่มันคักพี่น้อง เบิ่ง เห็นแม่คักใช่ปะ ใหญ่ๆ เลยนี่ นี่ครับ ได้เรียบร้อยนี่ นี่ แม่นคักพี่น้องนะครับ ตัวอ่อนเลยครับนี่ แม่คักขนาด เดี๋ยวแกะไปหน่อย โอ้ โอ้ เห็นเลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่ นี่ เอ๊ะ นี่เห็นแล้วพี่น้อง นี่ ตัวอ่อนๆ เลยครับนี่ อ่อนๆ โอ้ เห็นอีกพี่น้อง โอ้ หลายตัวเลย นี่ อะไรเนี่ย ตกบ่ นี่อ่อนๆ เลยครับ นี่ นี่พี่น้อง นี่เห็นเปล่า ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ แม่เป่งมาเลยครับ แม่เป่งมาเลย เดี๋ยวสิแกะเบิ่งอีกพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง นี่เห็นอีกแล้ว ตัวบักใหญ่ ด้วงตัวบักใหญ่พี่น้อง มานี่ ด้วงตัวบักใหญ่ เดี๋ยวได้เคลียร์กัน เดี๋ยวให้มันเคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งด้วงนำกันพี่น้องนะครับ เบิ่งกับบ่าวมืดคือเก่านะครับ อยู่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง เคลียร์เบิ่งซะก่อน พี่น้อง แม่จะเบิ่งตัวนี้อีกพี่น้องเนาะ ด้วงพี่น้องเบิ่งนี่ ป๊าดโธ่ นะครับ ตัวอ่อนๆ พี่น้อง มาเบิ่งตัวนี้นำบัดนี้ มีว่าตัวนี้ อยู่นำไม้อันนั้นพี่น้อง คือสิบ่มีตัวนี้พี่น้อง แกะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง แกะเบิ่งก่อน มีอยู่ อ๋อ นี่ได้เห็นแล้ว นี่เห็นแล้วพี่น้อง เอ๊ะ ด้วงตัวบักใหญ่ อันนี้ แกะเบิ่งก่อนนะ เอ้า เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ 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 นี่เห็นแล้วพี่น้อง นี่ อ่อนๆ เลย คักขนาด คักขนาด นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวมืดเอาส่ำนี้พี่น้องนะครับ ได้ส่ำนี้นะครับเนาะ แหม บรรยากาศอยู่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศ บ่าวมืดก็เลยแกะให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ ด้วงนะครับ เดี๋ยวเราสิแกะเบิ่งอีกพี่น้อง ว่าข้างในมีหยังบ่เนาะครับเนาะ นี่ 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 นี่พี่น้อง แกะแล้ว นี่ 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 ตัวอ่อนพี่น้องนี่ ตัวอ่อน แหม นะครับ เอาพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ นี่แหละพี่น้องนะครับ เบิ่งด้วงนำกันพี่น้องนะครับผม นะครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นากับบ่าวมืดคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับผม นะครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็เบิ่งแล้วนะครับเนาะ นะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมแล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำพี่น้องนะครับผม นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับเนาะ ให้บ่าวมืดเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผมพี่น้อง